มาอีกแล้ว แมนยูอันดับ8กระจอกอีกแล้ว1 ในล้าน เห็นมีข่าวจะเลื่อนหรือครับไม่น่าเลื่อนนะไม่เลื่อนแล้วผมมาแล้ว
ไม่
เลื่อนไม่ได้แล้ว
ไม่มีเรื่องหรอก
เดี๋ยวกลับแล้ว เพิ่งมาครับเพิ่งมาแป๊บเดียวครับสวัสดีครับ แต่งตัวแบบแรดฟอร์ดแต่งไงแต่งตัวแบบแรดฟอร์ด ตอนนี้บ่าย 3ครับ3หรือ4ครับพี่ตอนนี้
3 โมง
3 โมง อ๋อกรุงเทพว่า3 ทุ่มนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมกรุงเทพ3 ทุ่มใช่ไหมตอนนี้3 ทุ่ม ปีนี้เปลี่ยนโค้ชหลายทีมเลยครับ มาคนเดียวนะครับมาลอนดอนคนเดียวแต่ว่าเวลาทุกครั้งที่มาพี่ไก่ป่าก็จะมาหาทุกครั้ง พี่ไก่ป่าผมมาคนเดียวทุกครั้งจริงปะ
จริง อ๋อมีครั้งแรกไงมากับแจ็คไง มากับแจ็ค
แล้วที่เหลือผมมาทุกครั้งคนเดียวจริงไหม
มาคนเดียวทุกครั้งแต่ว่าระหว่าง เวลาอยู่ที่นี่ไม่รู้อยู่กับใครบ้างไง
มานี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวเรานั่งอีกสักแป๊บค่อยไปเดินเล่นต่อไป แต่แถวนี้ก็มีที่เดินเล่นอยู่ใช่ป่ะ
เดินก็ชิว
พี่ไก่ป่าเขาเด็กเอเวอร์ตัน เด็กเอเวอร์ตันเข้าใจป่ะ รู้นะว่าเอเวอร์ตันไม่ชอบอะไรอะ รู้กันนะ ว่าไก่ป่าไม่ชอบอะไรอะรู้กันนะไม่ต้องบอก เอเวอร์ตันอะ เข้าใจป่ะเอเวอร์ตันอะ
Yeah, that's what it means. <laughs> He doesn't mean goats.
ระหว่างพอสกับคอนเต้ใครดีกว่าพี่
พี่ถ้าเป็นพี่นะพี่ชอบพอร์ตมากกว่าเพราะพอร์ตมัน
รุ่นใหม่กว่าปะ
nice กว่าคือทำทีมแบบว่ารู้จักการเข้าหาคนรู้จัก
อ่า
การยืดหยุ่น
ครับ
คอนเต้เนี่ยเขาแข็งเขาเป็นพวกขวานผ่าซากนึกว่าคือแบบว่าหักแต่ตั้งเตะอะไรเงี้ยมีเป็นเรื่องมีราวอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม
หรือเรา อย่างเมื่อกี้ชอบแบบไหนอะเวลาทำงานแต่ว่าคนตรงผ่านขวานผ่าซากก็ชอบแบบว่าคนที่แบบรู้จักว่ามี
ผมมาพี่
อารมณ์รวย
อารมณ์อร่วย
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยมีขนจมูกอีกแล้วเฮ้ยเอ้ย
เอา
ขนจมูกแล้วกู ขนจมูกแลบอีก ใช่ต้องเอาพวกมีบารมีหน่อยผมว่า ถ้าคอนเต้เอารอยคีนดีกว่า ถ้ารอยคีนมาทีมแม่งเละนะ
อย่างหนึ่งคือเราทีม มันทิ้งนานด้วยเรื่องการคุมทีม
ใช่ไหม แต่ตอนคุมก็ไม่ work ว่ะพี่สมัยคุมเมื่อก่อนรอยคีนอะใช่ป่ะ
ใช่
ทายสกอร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
เมื่อกี้ว่าไง
ผมเชียร์แมนยูไงผมก็ต้องเข้าข้างทีมรักไง ผมทายไม่ได้หรอกถ้าผมทายผมก็ อ่ะเสมอ แล้วก็ต่อเวลาเสมอแมนยูชนะลูกโทษ
โอ้โหอันนี้ dream เหรอ dream เลยนะ dream เลยนะ dream final พี่นะพี่คิดว่าเอาตรงนั้นพี่ก็ต้องให้แมนซิตี้ชนะเอาตามฟอร์มตามเชิงอ่ะตามหน้าเสือ
อืม
แต่พี่คิดว่าจะชนะไม่ได้เกมง่ายคือมายูสู้เต็มที่แล้วก็ต้องเล่นอย่างมีวินัย แล้วแมนซิตี้อ่ะก็คือเล่นนัดชิงก็รู้ว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้แบบว่าต้องแบบหวือหวาไงเขาขอแค่ชนะเป็นแชมป์
อืม
ถ้าสังเกตพี่แล้วก็เจอแมนยู
แมนยู 2-1เมื่อปีที่แล้ว
นัดชิงแชมเปี้ยนลีกเจออินเตอร์ก็ลูกเดียว พี่ว่าประมาณชนะลูกเดียวอ่ะ
นัดชิงไม่ขาดนะครับ ลองได้ลองได้ ลองทรงอะ แต่ผมอะลองทรงได้พรุ่งนี้ลองทรงได้ หนาวไหมครับแดดแรงอังกฤษวันนี้ แดดแรงมากนะครับ ใช่ครับข่าวปลดเขาบอกปลดแน่ปลดช้าปลดเร็วหลังเกมมาปลดแน่นอน สวัสดีครับคนเลี้ยงม้าสวัสดีครับ แล้วแมนยูมันไม่เอาไมเคิลคาริกมาคุมแล้วเหรอพี่ คาริกตอนนั้นคุมสองทีมไม่ Hi bro Hi
ตอนนี้คาริกคุมมิดเดิลสโบรในแชมเปี้ยนชิพก็ผลงานก็ไม่ได้ดี
อ่า
ก็คือเหมือนกับจากได้ขึ้นชั้นก็ไม่ได้ขึ้นไงก็เลยอาจจะเริ่ม
อืม
down ลงไป แต่ว่าอย่างคีแรนแมคคาน่าพาขึ้นมาได้แชมเปี้ยนชิพอิปสวิชทาวผลงานเข้าตาแล้วมีข่าวกับทั้งเชลซีด้วยนะคือดูแล้ว
ครับ อืม
น่าจะมีอนาคตแมคคาน่า
ครับ
คือตอนนี้ฟุตบอลมันเป็นยุคต้องเรียกว่าเป็นยุคที่ทำให้คนอยากเล่นบอลเกมรุกบอลสนุกอ่ะ
ครับ
คือถ้าอยากเล่นแบบบอลอึดอัดบอลรับแล้วโต้เนี่ยบางทีแฟนบอลไม่ค่อยชอบ
ครับ
นะต้องรับอย่างนั้น
เย็นนี้กินอะไรลูกพี่ พี่เบียร์ครับ ท่านหลอด เพิ่งคุยกับท่านหลอดเองเมื่อกี้ ท่านหลอดทำอะไรครับ ออกไปแล้วดิ เดี๋ยวอีกสัก5 นาทีนะมั้ยนะ ค่อยไปนะ ท่านหลอดอยู่ไหนอะ อังกฤษช้ากว่าไทย6 ชั่วโมงนะครับ ยังไม่เห็นหน้าเปียโนเลยเนี่ยตั้งแต่มาอังกฤษ เปียโนยังไม่ให้ดูหน้าเลย โอ้คล็อปเก่งอยู่แล้วจะกินคล็อปอ่ะผมเป็นเด็กผีผมยังชอบคล็อปเลย สุดยอดแล้วคล็อปอ่ะคล็อปกับเป๊ปอะพอๆกันไหมนะ นะถ้าเทียบนะเพราะเป๊ปเขาใช้เงินเยอะกว่าคล็อปไง ใช่ป่ะคล็อปใช้เงินน้อยน้อยน้อยกว่าเป๊ป
น้อยกว่า
น้อยน้อยกว่าเยอะนะเป๊ปมันใช้เยอะ
แต่ว่า น้อยกว่าแต่ว่าอย่าลืมว่าเป๊ปมัน แชมป์ลีกหกครั้งอ่ะ ครบหนึ่งครั้งมันก็มีความแตกต่าง
ครับ
That's Call of Duty. When you and I remember playing it.
พรุ่งนี้เต็มที่อยู่แล้วครับ FC ครับ
No, that's more
สุดจริงครอปอะสุดจริง ได้ครับ FC มาทักทายเฉยนะครับเดี๋ยวผมก็ ไปเดินเล่นต่อนะครับวันนี้ เดซาบี้สนไหมเดซาบี้ปีนี้ไม่ก็ทำไม่ดีนะผมว่าหรือตัวเจ็บเยอะ
มีบาร์เซโลนา
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ไปบาซ่า
นี่คือใครนะ
เดซาบี้
อ๋อ
ไบรตันนะพี่
ครึ่งแรกดีครึ่งหลังตัวเจ็บเยอะ
ดี ใช่ไหม
สองคือท้ายๆฤดูกาลเนี่ยเหมือนคนรู้ว่ามันไปแน่
ครับ
ผลงานนั้นก็เลยตกลงนะ
แล้วเขาจะออกไปไหนไม่รู้ไม่แน่ใจ
ตอนนี้คืออ
ออกแน่แต่ไม่รู้ไปไหน
อกแน่นอนแต่ว่ายังไม่รู้ไปไหน
แต่เดซาบี้มัน overrate ป่ะผมว่า
ก็จะมองงั้นก็ได้
ใช่ป่ะ
แต่ว่าคือเขารอคุมทีมใหญ่หน่อยอ่ะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่ครับเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายรูปก่อนครับอโมรินพี่ work ไหมของเบนฟิก้าป่ะใช่สปอร์ติ้ง
ลิสบอน
ลิสบอนอ่ะ work ไหมอโมริน
เขาบอกว่าเขามีความคล้ายมูรินโญ่นะ
ครับ
อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจต้องรอดู
ไก่ป่าฟันธงหน่อยบอลขาดไหมพวกนี้ขาดไหม
ไม่ขาด ผมว่าไม่ขาด
เฉือนนะเฉือนนะ
ไม่ขาด
โอเค
คือแต่ว่าต้องรับแมนซิตี้เขาดีกว่านะแต่ไม่ขาด
โอเคไม่ขาดนะไม่ขาด
I remember a shit I was having a fag outside, and this guy was absolutely fucking trolley bollocks. He dropped like 400 quid on the floor, so I picked it up. And I was about to walk into the shop.
ได้ครับ FC เดี๋ยวผมมาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวไปเดินเล่นกับพี่ไก่ป่าก่อนนะครับ โอเคบาย
I know so.
Got to him at King's.